กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Nindo Bros นะฮะหรือ Naruto นั่นเอง อันนี้เวอร์ชั่นนี้มีเซิร์ฟเดียวเซิร์ฟแรกแล้วนะฮะมีแค่เซิร์ฟแรกนะฮะแต่ฟรี VIP 13 นะฮะ ฟรี VIP 13 แล้วก็แจกของเยอะมากนะฮะ25 โค้ดนะฮะเพชร500,000เอ้ยเงิน 500,000 500,000ไม่ใช่สิครับ500 ล้านนะฮะโก1 ล้านนะฮะ ก็ตัวละครอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ ก่อนจะไปเล่นเกมนะ ถ้าท่านอยากจะเติมเกมแนะนำเลยนะครับร้าน OverTopup เติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะ 100% นะฮะไม่ว่าจะเติมแพ็คไหนท่านสนใจแพ็คอะไรก็ ไป ทักที่เพจไปดูที่เพจได้นะฮะก็จะมีแอดมินคอยบริการท่านนะฮะสะดวกปลอดภัยคิดถึงเกมคิดถึง OverTopup เนาะ แล้วก็ มานะฮะการเล่นนะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวตั้งชื่อมั่วๆไปก่อน ดูว่ามันจะให้ใส่โค้ดตอนไหนนะมาถึงก็ใส่ได้เลยเหรอ อะไรจะดีขนาดนั้นนะผม นี่มาที่ setting เลยผม redeem code เดี๋ยวโค้ดผมจะแจกไว้ใต้ description เนาะ เฮ้ยโค้ดต้องไปใส่ในเว็บเหรอ เอาแล้วนะฮะ อ๋อต้องใส่นะฮะ ใครใส่เป็นก็ใส่นะฮะผมมีหน้าที่เอาโค้ดมาแจกอย่างเดียวนะฮะ ไม่รู้ใส่ยังไงนะ ไม่รู้ใส่ยังไงต้องไปถามเพจเอานะครับผม อันนี้มันเข้าร่วมกลุ่มนะฮะ เนี่ยใส่โค้ดน่าจะ ใส่ชื่อกับเมลที่เราตั้งไว้เนาะแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษได้ ใส่เมลใส่ชื่อติ๊กโค้ดไปนะฮะแล้วก็ลองใส่ดูนะครับผมเนาะ ตามนี้แล้วกันผมมีหน้าที่ แนะนำเกมแล้วก็ โค้ดท่านก็ใส่กันเองแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ ใส่โค้ดตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะจำเซิร์ฟเวอร์ด้วยว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนตั้งรหัสผ่านแล้วก็ชื่ออะไรนะฮะประมาณนั้นแล้วก็กด redeem เลยมันจะพาไปที่หน้าใส่โค้ดนะฮะผมประมาณนั้นนะฮะ ก็มาดูระบบตัวเกมนะมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวไม่รู้ว่า Naruto มันมีหลายเวอร์ชันมากไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เพื่อนๆได้เล่นหรือยังแล้วก็บางทีมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่มาปัดฝุ่นใหม่ก็มีนะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะฮะเพื่อน ผมก็นึกว่าใส่โค้ดแล้วมันก็ไอ้นั่นเลยเนาะ มันต้องไปใส่ข้างนอกนะครับผมนะประมาณนั้น อันนี้ตัวฟรีเหรอ อ้าว ไม่แจกฮะ อ้าวไม่เห็นแจกเลย ผมมี800ดาวกระจายแต่ไม่มีเงินเปิดมันไม่ให้ว่ะ ตอนแรกบอกเปิดฟรี ไม่ฟรี มาดูเกมก่อนเลยนะฮะไม่ได้สอนอะไรเลยนะฮะ มาถึงแล้วก็ไฟท์ก่อนเลย เนี่ย น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะเพราะว่าชื่อมันใหม่แล้วก็ ผมก็ไม่เคยเห็นนะ นี่ ฮะ มีอยู่2ตัว ปกติมันจะแจกตัวกากานินจา แต่อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นซาสึเกะมาพร้อมกับไอตัวนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนาะ ใครไม่เคยเล่นเวอร์ชันแนวตั้งเวอร์ชันนี้ก็บอกได้ด้วยนะ เพราะผมคนนึงก็ไม่เคยเล่นนะ แต่เวอร์ชันนี้มันมาถึงปุ๊บมันพร้อมแจกโค้ดเลยนะฮะ VP 13นะผม เนี่ยแล้วตัวละครตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ น่าจะเป็นใหม่แหละ เพราะว่ามันมีเซิร์ฟเดียวด้วยนะผม เนี่ยมาถึงก็แจกนะฮะของขวัญสำหรับสาวก Naruto นะฮะ มีแจกแต้ม VIP ด้วยนะฮะ แต่ว่าโค้ดมันมีแจกแล้ว มาที่ถุง แชร์ มีเศษตัวละครนะฮะ เฮ้ย แจกซาสึเกะเลยเหรอ นี่ฮะ7 วันมีอะไรนะผม มันจะมีบอกหมดเลยเนาะ ก็ จะใส่โค้ดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็ ใส่โค้ดก็เลือกจำเซิร์ฟเวอร์ให้ได้นะ แล้วก็ จำได้ไหมที่เราใส่ชื่อรหัสผ่านอะไรนะฮะ ก็ใส่เข้าไปเนาะ ก็ชื่อรหัสผ่านแล้วก็กดขวามือ Register นะแล้วกดซ้ายมือ Login เข้าไปแค่นั้นเองครับ ตั้งชื่อกดขวามือครั้งหนึ่งกดซ้ายมือครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นการตั้งชื่ออะไร รหัสผ่านอะไร กด Register ขวามือ แล้วกดซ้ายมือ Login แค่นี้เองครับผมก็เข้าได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปใส่โค้ดกันเลยนะครับเพราะว่ามาถึงปุ๊บมันก็ให้ใส่โค้ดได้เลยนะครับ กดที่รูปเนี่ยฮะเนี่ยรูปอันนี้ปึ๊บ มันก็ให้ใส่โค้ดได้เลย พอใส่โค้ดแล้วเสร็จปุ๊บก็มันจะแนะนำเกมนะฮะ แล้วก็เล่นตามที่มันแนะนำ แต่มันดีนะ คือไม่ต้องโหลด ไม่ต้องแบบว่าเล่นตามที่ NPC แนะนำก่อนแล้วค่อยใส่โค้ดได้ทีหลัง อันนี้ใส่ได้เลยนะครับผม มันก็สะดวกสบาย เนี่ยพอใส่โค้ดเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะแนะนำแล้วตอนนี้เราก็เล่นตามที่มันแนะนำไปนะฮะ แต่ผมจะลองใส่หลังบ้านดูเนาะ เพราะเดี๋ยวท่านเห็นรหัสผ่านผมหมดนะฮะ เผื่อเกมมันดีผมจะไปเล่นโชว์เขา เนี่ยผมว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่แนวตั้งเพราะว่าเวอร์ชั่นแนวตั้งเก่าๆมันจะไม่มีตัวนี้แถมให้ไอ้ดาบ2ดาบเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นตัวซาสึเกะเพราะว่าส่วนใหญ่แนวตั้งมันจะแถม Naruto มาเป็นตัวแรกนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เวอร์ชั่นใหม่เลยนะฮะ เพราะว่ามีเซิร์ฟแรกเซิร์ฟเดียวด้วยแล้วก็แจกเยอะด้วยนะ ก็ ถ้าใครจะเล่นนะฮะก็มา ถามใต้คลิปผมได้ว่าพี่ พี่เวอร์ชัน ประมาณว่าพี่ใส่คลิปได้ใส่โค้ดได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จะตอบว่าได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองใส่โค้ดหลังจากอันนี้ดู แต่ภาพน่าเล่นมากเนี่ยตัวละคร ใหม่เลยนะไม่เคยเห็นซาสึปกติอะนารูโตะแนวตั้งอะชอบจะให้แต่ เป็นนารูโตะแจกตัวแรกก่อนอันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นซาสึเกะกับ ไอตัวดาบคู่นะฮะ ค่อนข้างดี ตัวแจกก็ไปได้ไกลนะเดี๋ยวผม ถ้าใครใส่โค้ดได้หมดทั้งหมดที่ผมให้ไป25โค้ดนี้ก็จะเล่นแบบฟินนั่นแหละ ไม่ต้องเสียเงินเติมนะฮะจะได้รู้ว่าเกมนี้ end game มันเป็นยังไงนะ แล้วเกมมันเป็น idle เล่นยากอยู่นะ นี่นะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเล่นแบบไม่ใส่โค้ดก็โอเคนะ ถ้าใส่โค้ดเยอะแล้วมันอาจจะเล่นไม่สนุกก็ได้นะ เนาะ อันนี้ก็อัพไปแล้วนะผมนี่เลเวล5อัพไปปุ๊บ เอาซาสึเกะให้ตันเลยนะฮะ อุปกรณ์ใส่ไป อัพตัวอื่นได้ไหม นี่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนารูโตะอันไหน อันนี้เลยนะ เนาะอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยแหละ โอ้นี่มัน sell นะอย่าไป sell กลับยังไงอะทีเนี้ย อันนี้อัพแล้วนี้ หมดแล้วเหรอ เนี่ยอัพตัวนี้ก่อนยังไม่ได้ใส่ตัวนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ ตัวอื่นก็ไม่ต้องอัพเยอะเท่าไหร่ เงินหมดนะฮะไปต่อสู้ต่อนะฮะ ไอ้ยะซาสึเกะนี่ก็ไฟฟ้าช็อตตลอดนะฮะ นี่ธาตุ ตะกี้เหมือนมีแช่แข็งนะฮะ ตาร์ทไปนะผม ดูที่ว่าตะกี้เหมือนมีตัวแช่แข็งอันนี้ไฟฟ้าช็อตอ๋อนี่ไงตัวหลัง ตัวหลังเสื้อเขียวนะฮะ ไฟฟ้า2นะฮะอันนี้ เหมือนน้ำแข็ง อันนี้ก็ เอ้ยนี่เป็นตัวฮิวได้ว่ะไอตัวแบก เหมือนผ้ามัมมี่นะฮะ ไปลุยต่อนะฮะ ก็ไม่ยากนะ สาวก Naruto คงจะชอบแหละแบบนี้นะเพราะว่า มันก็เด้งแจ้งเตือนมาใหม่ล่าสุดแล้วมันก็แจกเยอะมากนะฮะ เวอร์ชันนี้ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ผมคนนึงอ่ะไม่เคยเห็น Naruto แนวตั้งที่แจกซาสึเกะตอนแรกนะส่วนใหญ่มันจะเป็น Naruto ยืนหน้านะฮะ แล้วมันทำมาหลายเวอร์ชันมากแต่เวอร์ชันนี้ผมไม่เคยเล่นนะฮะ แล้วมีเซิร์ฟแรกเซิร์ฟเดียวด้วยตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ เดี๋ยวดูมันแจกอะไรบ้างนะฮะ แจกคัมภีร์ส้ม นี่ Daily Quest นะฮะ อุ้ยแจกเพชร500เลยเหรอ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย <laughs> ทุกคน ไม่ใช่แล้วนะฮะขอแค่เข้ามาก็แจกแล้วอ่ะนะฮะ พี่ให้ดูนะ เป็นน่ารักกว่าเนี่ย ขอแค่เข้ามาก็แจกแล้วครับผม แล้วต้องใส่โค้ดอีกจะแจกเท่าไหร่นะฮะเนี่ย ตะกี้ผมรับเพชรโคตรเยอะเลยนะฮะ เอาอันนี้อ่ะ นี่ Naruto 300นี่ขอบม่วง ไอ้ยะ อันนี้อ่ะ อ๋อให้เลือก จะเปิดเอาตัวไหนบ้างนะฮะ ไอ้นี่คือหน้าแปลกๆเอาตัวนี้ดิ เฮ้ยแม่งมีแต่เท่ๆว่ะ เอานี้แหละแล้วก็เปิดเลยครับผม นี่ฮะอยู่ๆก็เห็นไหม VIP แจก 70,000 70,000นะฮะเปิดไม่ได้โคตรซวยนะฮะ ไม่ได้ว่ะ เห็นไหมแจก 70,000นะฮะตะกี้ที่ผมรับไป รับตรงที่ผมบอกไปนะฮะ VP น่าจะ13 กี้รับเพชรแป๊บเดียวนะฮะ เฮ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยตัวนี้ A บวก ผมเคยใช้ในเวอร์ชันหนึ่งนะตัวนี้ มันมีหลายอันหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห คืออะไรวะซื้อเหรอ อ๋อซื้อ ใช่ไหม ไม่รู้มันให้ซื้อหรือเปล่านะอันนี้ โก อันนี้ให้ซื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรู้เพชรจะลดไหม ไม่รู้คืออะไรนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลองเองแล้วกัน ผมขอเปิดกระชาก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้เหมือนตู้พิเศษนะฮะ ได้ไหมเอ่ย จะได้โชว์เพื่อนๆหรือเปล่านะฮะชื่อขึ้นป่ะ โอ้โหโคตรนานด้วยนะ โคตรนานด้วยแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะฮะ โอ้โหอะไรวะ ไม่ได้เลยได้แต่ A บวกธรรมดาครับ มันจะหินไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่ได้วะ โอ้ได้แต่ A ธรรมดานะครับผม A บวก ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ต้องไปใส่โค้ดก็ได้นะดูทรงแล้ว ได้ 70,000 เพชรนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดานะ ตะกี้ผมรับตรงไหน70,000 เพชรนะเพื่อนๆย้อนดู stream เอาแล้วกันนะ อันนี้ A บวกด้วยนะครับผม เฮ้ยไอที่เราล็อกสเปคไว้ไม่ออกเลยนะท่าน ก็คือคนเล่น Naruto จะรู้แหละเวอร์ชั่นนี้มันก็จะมีแต่ตัวเดิมๆแหละที่เก่งๆเหลืออยู่ 40,000 แล้วนะตอนนี้ เฮ้ย S ลบมาแล้ว1ตัว นะตะกี้ได้ S ลบมา1ตัวนะฮะ โอ้เปิดจนมันมือนะฮะเวอร์ชันนี้ อ้าวหมดแล้วเหรอ ตัวละครเต็มแน่นอนเลยทรง ใช่เลย เป็นกรรม อันนี้ summon ธรรมดา ตัวละครเต็มนะผมไม่รู้ว่ากินยังไงด้วยเด็กท่านนะขยายได้อย่างเดียว ใช้ขยายสัก 2,000 เพชร ไม่รู้ว่ากินตัวละครยังไงเพื่อนๆก็คงเล่นเปิดระบบแล้วก็กินตัวละครเอาเรื่อยๆนะฮะ ผมขยายก่อน เหลือตั้ง 40,000 เพชรนะฮะ เต็มแล้วด้วยเวรกรรมกินยังไงวะ นินเทล ต้องเล่นไปอ่ะจึงจะรู้ว่ามันกินยังไงนะฮะ แล้วก็เปิดกระชาเล่นๆเอาแล้วกัน สุดยอดหนังแขก สมัยนี้เกมแจกขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ได้ตัว S ตู้นี้ยังดีกว่าอีกเปิดปุ๊บได้ปั๊บเลยฮะดูนะฮะ ไอ้ตู้นั้น limited เปิดไม่ได้เลยสักอย่างเลยนะ ดูดิ ตัว S ลบมีหมดเลยนะฮะ โอ้โห ตู้นี้ดีกว่าอีกนะฮะ เต็มไหม เต็มยัง ดูดิ โอ้โห ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะแต่ตู้นั้นมันจะได้แบบ เต็มอีกแล้วท่าน ตะกี้ผมรับของตรงนี้นะฮะน่าจะเป็น quest reward หรือตรงไหนนี่แถวๆนี้ ย้อนดูเอานะเนี่ยผมรับตรงกลางนะฮะเนี่ยรับตรงกลาง รับได้เยอะมากนะฮะ ก็แจกเยอะมากๆเลยนะฮะ กดตรงไฟรับตรงนี้ Daily Quest แล้วก็รับตรงกลางได้ของเพียบได้เพชรเพียบนะฮะ เกมก็สอนต่อเนาะ เนี่ยระบบ home อ๋อมีระบบบ้านด้วยโอ้โหไม่เคยมี Naruto ระบบบ้าน เพิ่งครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นนะนี่ เพิ่งเคยเล่น Naruto แนวตั้งนะฮะที่มีระบบบ้านนะฮะ แจมแจม <laughs> นะ save ไว้ จะย้ายก็ได้นะฮะเขาบอกว่านี่ ย้ายกดย้ายเอ้ยกดหมุนนะฮะแล้วกดนี้ได้ กด save สุดยอดหนังแขก <laughs> ไม่เคยเจอแบบนี้ แจกเยอะด้วยตั้งตัวได้เลยนะฮะแจกขนาดนี้ โอเค แลบนี่แหละน่าจะกินได้อ๋ออันนี้ครับ โลแบ็กลองดูนะฮะ ตัวไหนวะไม่ใช่ดิ เนี่ยระบบแถวๆนี้ลองมากินดูนะครับผม เนี่ยมันกินได้พวก2ดาว แล้วก็กด sell ไป โอเค ก็จะเหลือแต่ตัวหลักๆแล้วนะฮะ แต่บางทีเราต้องกดเองดีกว่าเพราะว่าบางทีมันกินไปปุ๊บหายเกลี้ยงเลยนะฮะ arena เปิดแล้วนะฮะ มีหลายโหมดมาก อันนี้คืออะไรวะ เข้าผิดนะฮะ มันต้องเข้า summon นะฮะนี่ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ มาแล้วครับตัวทองโอ้ยไม่รู้ตัวอะไรนะฮะ นี่ S ลบ ไม่เจอ S บวกเลยนะฮะ โอ้โหไม่ได้วะ น่าจะ S เนี่ยไม่มี S บวกแล้วมีแต่ S ลบ น่าจะ S สูงสุดแล้วผมว่า น่าจะสูงสุดแล้ว S มีหลายตู้นะฮะเลือกเปิดเอาเพชรเรามีเยอะ นะ มีหลายตู้นะฮะ basic อันนี้ premium summon นะฮะ มาแล้ว โอ้โหแจกโคตรเยอะ ก็เปิดไว้ก็เหลือสัก 20,000 เอาไว้ ซื้ออันนั้นด้วยนะฮะตัวละครตัวไอ ลงพลังงานนะฮะจะเปิดจนหมดนะฮะ นี่พอละเริ่มเกลือแล้ว หมดน่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย S นะฮะไม่ S บวก อ่ะ ก็มาเปิดเอานะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่า VP เนี่ยเลเวล150จริงๆด้วย VP 13นะฮะ เพียงแค่เข้ามารับของ VP มันแจกเลยนะฮะ ใครเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตอนนี้นะแล้วก็ redeem ไป ก็ตั้งตัวได้เลยนะผมเนาะรับของตรงที่ผมบอกตะกี้นะฮะ น่าจะเป็นไดอารี่แล้วก็ตรงกลางนะเนี่ยแล้วมันจะให้รับเพชรตะกี้เห็นไหมที่ผมรับไปตั้งเยอะนะฮะ รับตามผมมันจะ 70,000 เพชรเลเวล15ถ้าจะใส่โค้ดก็ตรงรูปโปรไฟล์นะฮะ แล้วก็จำเซิร์ฟจำชื่อให้ได้แล้วก็ใส่ไปนะผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ จดหมายแจกอะไรวะ เดี๋ยวผมลองต่อสู้นะฮะจัดทีมก่อน สาได้ตัวใหม่มา ลองนารูโตะอันนี้ อาจารย์ ตัวนี้ ตัวละครที่เราไม่เคยใช้ นี่ฮะลองดู นี่เป็นไง หล่อเฟี้ยว ไอ้ย่าอาจารย์ด้วยอาจารย์แม่งหมัดแรงว่ะอันนี้ก็อุ้ยโจมตีหมู่นะฮะ นี่ฮะอาจารย์ นี่แค่เลเวล1นะครับผม ไอ้ย่า แจมว่ะเวอร์ชันนี้แนวตั้งด้วยนะฮะ ลองใหม่ลองใหม่ ไปเหยียบเข้าไปหนึ่งตัวหมัดอาจารย์ อันนี้โจมตี2ตัว โอ้ยที่โจมตีหมู่โคตรเท่แถวหลังนะฮะ เอาแล้วประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับนารูโตะนะใครชอบก็จัดไปนะฮะแจกโคตรเยอะเลยนะฮะฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยแล้วก็ฝาก ช่องของผมด้วยนะฮะช่อง mtogame นะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่สวัสดีครับ